เอองั้นหนูถามหน่อย หนูเนี่ย เป็นลูกสาวแท้ๆของป้ากับม้าปะ
ไม่ได้ถามเนี่ย ลือก็เป็นลูกพวกอั๊วสิวะ
เออแล้วทำไมตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะ ป้ามาไม่เคยรักหนูเลยอ่ะ ทำไมมีอะไรก็ให้แต่ลูกชายหมดเลยอ่ะ ไอเฮียกับไอเพงเนี่ย ทำไมมันได้ของใหม่ตลอดเลยอ่ะแล้วหนูอ่ะหนูก็ต้องรอของเหลือจากพวกแม่งอ่ะ โตขึ้นมา เฮียแม่งเรียนเก่งป้ามาก็โคตรเทิดทูนมาเลยแล้วหนูอ่ะ หนูเรียนดีใช่หนูสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ป้ามาบอกว่าอะไรป้ามาก็บอกว่าไม่ต้องเรียนหรอกมันเปลืองตังค์หนูอุตส่าห์ทำงานเก็บเงินส่งตัวเองเรียนอยู่เนี่ย วันนี้ป้ามาขายของไม่ดี ป้ามาก็มายืมเงินหนูหนูก็ให้หนูไม่ได้ว่าอะไรเลย หนูแค่ขอให้ป้ามาเห็นหนูเป็นลูกสาวบ้างได้ไหมเห็นหนูเป็นลูกคนหนึ่งบ้างได้ไหม หนูไม่ได้หวังเลยนะให้ป้ามามันรักหนูเทิดทูนหนูเหมือนที่เทิดทูนไอ้เฮียกับไอ้แพงอะ